สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการทำระดับในงานก่อสร้างนะคะ คือการทำระดับในงานก่อสร้างเนี่ยก็จะมีเนื้อหาหลักๆอยู่4หัวข้อหลักที่เราจะต้องเรียนรู้ในภาคเรียนนี้เนาะ คือ 1 เรื่องของการกำหนดระดับเพื่อการปรับพื้นที่ให้ได้ระดับเท่ากันหมด 2 การกำหนดระดับหมุดให้มีความลาดเอียงตามแบบกำหนด 3 การกำหนดระดับงานก่อสร้าง และ 4 การกำหนดระดับงานวางท่อระบายน้ำนะคะ แต่ในสัปดาห์นี้นะคะครูจะพูดถึงเรื่องแรกก่อนเลย การกำหนดระดับเพื่อการปรับพื้นที่ให้ได้ระดับเท่ากันนะคะ เท่ากันทั้งหมดของงานเนาะ ก็หลักการง่ายๆคือในการโดยทั่วไปแล้วการกำหนดค่าระดับการก่อสร้างเนี่ยเราจะกำหนดเพื่อทำการก่อสร้างค่าระดับที่มีความสูงตามแบบเนาะสูงต่ำตามแบบกำหนด ต้องมีการตัดดินถมดินนะคะ โดยทั่วไปแล้วช่างสำรวจ จะตอกหมุดไม้เนี่ยให้พอดีกับระดับที่เราต้องการหรือที่กำหนดไว้ในแบบ ซึ่ง ก็จะมีวิธีการเดี๋ยวครูจะอธิบายในขั้นต่อไปเนาะหรือมีอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะตอกหมุดไปแล้วเขียนระยะความสูงความลึก ที่จะต้องการตัดดินถมดินกำกับไว้ที่หัวหมุดไม้เนาะนี้ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาอธิบายวิธีการปฏิบัติงานในสนามนะคะให้นักศึกษา พอเข้าใจก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ลงไปปฏิบัติงานในสนามกันเนาะว่า ฝึกปฏิบัติดูว่ามัน ให้ใกล้เคียงกับงานจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็วิธีการปฏิบัติงานในสนามก็คือดูก่อนเนาะว่าอันนี้อยากครูดู โจทย์ครูให้โจทย์ไว้ว่าต้องการถมดินสูงกว่าระดับอ้างอิง ในที่นี้ให้เป็นระดับถนนหน้าโครงการละกัน สมมุติว่าเป็นโครงการ บ้านจัดสรรหนึ่งอันเพื่อ หนึ่งโครงการกำลังจะก่อสร้าง ให้ต้องการถมดินพื้นที่ที่จะทำการก่อสร้างเนี่ยสูงกว่าถนนหน้าโครงการเนี่ย50 เซนครูก็ใช้วิธีการกำหนดระดับค่าระดับที่ถนนเป็นระดับ BN เป็นค่าระดับสมมุติอ้างอิงขึ้นมาที่ 100.010 ก็ขั้นตอนแรกก็คือทำการส่อง backsight ไปที่ระดับถนนหน้าโครงการก่อนเนาะก็ในตัวอย่างก็คือ2ค่า backsight ได้ 1.355 ก็ทำการหาค่าความสูงของกล้องก่อนนะคะค่าความสูงก็คือตัวสีแดงนี้ ก็จะได้ ค่า HI หรือความสูงของกล้องก็เท่ากับค่า elevation บวกกับ backsight ใช่ไหมคะก็ได้ค่าความสูงของกล้องเท่ากับ1 1ตรงนี้ 101.355 ทีนี้เขาบอกว่า ต้องการค่าระดับนะคะก็หมายถึงว่าระดับที่จะทำการถมดินเนี่ยสูงกว่าระดับถนน 50 เซนเพราะฉะนั้นความหมายก็คือค่าระดับ elevation ตัวต่อไปที่เราจะทำการตอกหมุดให้นี้ครูให้เป็นหมุด A ก่อนเนาะก็ต้องเป็นค่าระดับที่ 100 บวกกับอีก 50 เซนกลายเป็น 100.500 เพราะฉะนั้น โดยปกติสูตรของเราก็จะมี HI ลบค่า flow size จะได้ค่า elevation ของตัวถัดไป ตอนนี้เรารู้ HI เรารู้ค่าระดับตัวถัดไปที่เราต้องการละ แต่เรายังไม่รู้ว่าเราก็ต้องไปหาค่า flow size นะคะค่าไม้หน้าว่าเราต้องอ่านไม้หน้าได้เท่าไหร่ เราถึงจะได้ระดับที่จะถมได้เท่ากับ 100 บวกไปอีก 50 เซนก็ สลับสูตร สลับไปมาสลับตอนแรกก็เป็น HI ลบ flow size เท่ากับ elevation ก็แทนค่า 101.355 ลบ flow size เท่ากับ 100.500 เพราะฉะนั้นดังนั้น flow size ก็จะมีค่าเท่ากับ 100 นะคะ ลบกับไอ้101.355 ลบกับ 100.500 เนาะ ก็จะได้ค่า flow size หรือค่าไม้หน้าที่เราจะต้องอ่านจากไม้วัดระดับหรือไม้ staff ได้เนี่ยคือระดับที่เราต้องการตอกหมุดจะต้องอ่านค่าได้ 0.855 ฉะนั้นค่า flow size ในการตั้ง staff ตัวต่อไปในพื้นที่ที่เราจะทำการถมที่เราตอกตั้งอยู่บนหลังหมุดไม้ที่เราจะตอก เพราะฉะนั้นคนกล้องจะต้องอ่านค่าระดับได้ 0.855 เพราะฉะนั้นก็ต้องตอกหมุดไปแล้วก็ ทำการขยับไม้ staff ขึ้นลงให้อ่านค่าระดับได้ที่ 0.855 นะคะพอได้จุดที่ A แล้ว เราก็ทำการส่องหมุดต่อไปนะคะ ก็ไปหมุด B ก็ส่องไปเรื่อยๆนะคะ ในพื้นที่ที่เราจะทำการก่อสร้างก็ อ่านไม้เป็นไม้ค่าไม้หน้าไปเรื่อย 0.855 0.855 ไปที่หมุด C ทีนี้ ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของเราเนี่ย มันกว้างเนาะอาจจะ ตั้งกล้องครั้งแรกเนี่ยไม่สามารถมองเห็นทั้งหมดได้ หรือสมมติส่องไปแล้ว A B C ตอกหมุด A B C ไปแล้ว ตำแหน่งที่เราจะตอกหมุดถัดไปเนี่ยกล้องไม่สามารถมองเห็นได้ หรือ มีอะไรบดบังมีต้นไม้มีอะไร เราก็ทำการย้ายกล้อง ทำการย้ายกล้องเพื่อจะ ไป ทำถ่ายระดับไปในหมุดต่อไปนะคะ ในพื้นที่ถัดไป ก็ หลังจากดูว่าส่องสุดท้ายสมมติให้เป็นจุด C เนาะส่องจุด C แล้ว 0.855 ก็ย้ายทำการย้ายกล้อง แล้วก็ส่อง backsight กลับมาที่ จุด C อีกรอบก่อนที่จะทำการ ส่องหมุดค่าไม้หน้าหรือ foresight ในหมุดต่อไปนะคะ แต่ทีนี้พอย้ายกล้องไปจุดที่2เนี่ยเราอ่านค่า backsight อ่านในตัวอย่างอ่านค่า backsight ได้ 0.620 เราจะใช้ค่าตัวนี้เลยเนาะในการอ่านค่า foresight ในหมุดต่อไปนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้กล้องเราความสูงได้อยู่แล้ว หมุดอยู่ที่เดิมหมุด C คือความสูงของเขาได้ระดับอยู่แล้ว คือสูงกว่าระดับถนน 50 เซนอยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้ได้เลย ก็ ทำการพายระดับหมุดต่อไปเป็นหมุด E 0.620 ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ มันจะมีจุดที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ ที่แตกต่างไปมากๆ เช่น เป็นหลุมลึกหรือเป็นเนินสูง ต้องมีการตักดินถมดิน เยอะหรือตอกหมุดไม้ไม่ได้ คือถ้าตอกจะต้องใช้ไม้ที่มีหมุด ยาวมากๆ กรณีที่เป็นหลุมเป็นแอ่งนะคะ แต่ถ้ากรณีที่เป็นเนินจะต้องมีการตัดดินออกก็ไม่สามารถตอกหมุดได้นะเราก็ ตอกหมุดให้ได้ระดับตามที่ต้องการนะคะ ก็เราก็จะใช้วิธีนี้ คือก็อย่างแรกคือกรณีที่ดินเดิมต่ำมากๆ ต้องใช้หมุดไม้เนี่ยยาวมากๆ เราก็จะใช้วิธีการเขียนระยะที่จะถมดินไว้ที่หัวหมุด อย่างเช่นตัวอย่างเนาะ เมื่อกี้เราจุด E ไปแล้วเนาะ ปกติก็คือ 0.620 ที่ค่าระดับที่เราต้องการตัวเนี้ยก็คือค่า foresight เราจะต้องอ่านค่าไม้ระดับหรือไม้ staff ให้ได้ 0.620 ทีนี้พอเอาหมุดไปต่อเอา staff ไปวางปุ๊บ ที่จุด F เนี่ย คือถ้าจะต้องตอกจนอ่านค่าได้ 0.620 เนี่ย มันจะต้องใช้ไม้ที่ยาวมากๆเนาะ อาจจะไม่สะดวกหรือทำงานลำบากหรือไม่มีวัสดุในตอนนั้นเขาก็จะใช้วิธีการเขียนค่าระดับติดไว้ที่หัวหมุดอย่างตัวอย่างก็คือที่จุด F เป็นจุดที่เป็นแอ่งลึกกว่าจุดบริเวณอื่น อ่านค่าไม้วัดระดับได้ 1.545 เพราะฉะนั้นเราจะคำนวณหาความสูงที่จะต้องถมดินจากหัวโดยวัดจากหัวหมุดไม้โดยเอาค่าระดับที่เราต้องการเป็นตัวตั้ง แล้วลบกับค่า ระดับที่อ่านได้จากไม้วัดระดับนะคะ ในที่นี้ก็คือเราต้องการ 0.620 ใช่ไหมก็เอาลบกับค่า foresight ที่เราอ่านได้ค่าไม้ระดับที่เราอ่านได้คือ 1.545 สังเกตดูตรงนี้ นี่ใช่ไหมคะใช้ตรงนี้ ใช้ลบกันก็คือเราต้องการเท่านี้เพราะเมื่อกี้เราอ่าน backsight ที่จุด D ได้ 0.620 ใช่ไหมคะพอมาที่จุด E เราก็ 0.620 พอมาจุด F เป็นแอ่งลึกไม่สามารถตอกหมุดให้ยาวพ้นมาจนอ่าน staff ได้ 062 ได้ 0.620 ได้เราก็เอาค่าที่เราต้องการค่าระดับที่เราต้องการตอกหมุดเนี่ยให้ได้ระดับตามนี้เนี่ยตั้งลบด้วยค่าที่เราอ่านจากไม้ staff ได้ณจุดนั้นเพราะฉะนั้นพอคำตอบมาเครื่องหมายจะติดลบได้เท่ากับลบ 0.925 แสดงเครื่องหมายติดลบแสดงว่าต้องถมเพิ่มเห็นได้ชัดสังเกตว่าถ้าตรงไหนที่เป็นแอ่งเป็นหลุมลงไป เราก็ต้องถมดินเพิ่มในหัวหมุดไม้ก็จะตอกหมุดไว้ว่าเป็น fill หรือดินถม ไป อีก 0.925 เนาะอันนี้ก็คือวิธีการอีกแบบหนึ่ง คือกรณีที่ ระดับดินเดิมสูงมากๆเป็นเนินเป็น พื้นที่ที่มีความสูงกว่าระดับถนนอยู่แล้วหรือระดับอ้างอิงที่เราต้องการแต่แรกไม่สามารถตอกหมุดไม้ได้ก็คือถ้าตามจริงก็พื้นที่จุดนี้จะต้องตัดดินออกเพราะว่าสูงอยู่แล้วสูงเกินระดับที่เราต้องการเพราะเราต้องการเท่าไหร่ระดับถนนสูงกว่าระดับถนน50เซนตรงนี้อาจจะสูงกว่าเลย50เซนไปละเพราะฉะนั้นก็จะใช้วิธีการเดียวกันก็คือเขียนไว้ที่หัวหมุดเหมือนกันแต่ดูตัวอย่างนะคะที่เป็นจุด C เนาะก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือใช้ค่าระดับที่ต้องการนี่แหละตั้ง ลบด้วยค่าระดับที่อ่านได้จากไม้วัดระดับณจุดนั้นอย่างตัวอย่างอ่านได้ 0.255 ก็เอา 0.620 ลบ 0.255 ค่าที่ได้ก็เท่ากับบวก 0.365 แสดงว่าเครื่องหมายเป็นบวกหมายถึงว่า มันสูงกว่าระดับที่เราต้องการเพราะฉะนั้นต้องตัดดินออกเพราะฉะนั้นตรงหัวหมุดไม้ก็จะ ตอกไปแล้วก็เขียนว่าคัดหรือตัด 0.365 อันนี้คือวิธีการนะคะของการ ปรับเขาเรียกว่าการกำหนดระดับเพื่อปรับพื้นที่ให้ได้ระดับเท่ากันสังเกตดูว่าในการตอกหมุดเนี่ยตั้งแต่เริ่มหน้าโครงการนะต้องการสูงกว่า50เซน จากระดับถนนให้เป็นที่100ก็ไปเรื่อยๆนะคะตอกหมุดไปพอจุดที่ต่ำ ก็เอาค่าที่ต้องการลบกับค่าไม้สตาร์ทที่เราอ่านได้เนาะก็จะได้เป็นดินถมเพิ่มไปอีกเพราะว่าไงจุดนั้นต่ำเป็นแอ่งพอจุดที่มันสูงเกินก็ตัดออกก็ แสดงโดยการเขียนหรือมีตัวเลขกำกับไว้ที่หัวหมุดไม้ว่าเป็นดินตัดหรือคัดออกไป เท่าไหร่นะคะ อันนี้คือหลักการหรือวิธีการปรับ เรียกว่าปรับระดับพื้นที่อย่างง่ายๆเนาะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะให้นักศึกษานะคะลองลงไป ปฏิบัติ การปรับระดับพื้นที่ที่สนามนะคะเดี๋ยว